Random นะคะ คนที่คู่ควรกับคุณอ่ะ คุณได้เจอแล้วหรือยัง เป็นคนที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล <laughs> ได้ส่งให้นะคะ คุณได้เจอแล้วหรือยัง คุณเป็นผู้หญิงที่เป็น Strength อ่ะ Strength หรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ เป็นคนที่แข็งแกร่ง อยู่ได้ด้วยตัวเอง รักตัวเองเป็น แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยก็ได้ เพราะในแต่ละวันตัวคุณน่ะ น่าจะเป็นคนที่ทำงานเยอะ มีเรื่องที่จะต้องทำเยอะ เพราะอะไร ค่าใช้จ่ายก็เยอะด้วย เพราะว่าไพ่ Strength อ่ะจะต้องเหนื่อยถึงจะได้เงิน งานของคุณอ่ะเป็นงานที่ท้าทาย หรือว่าเป็นงานที่จะต้องใช้ใน skill อะไรหลายอย่าง หรือเป็นคนที่ ทำงานในหลายอย่าง ในคนคนเดียว ในหนึ่งวันมากมายที่จะทำ ไม่เคยคิดที่จะเบื่อหรือจะหน่ายหรือจะเซ็งเลย มองว่าการทำงานก็คือ คุณค่าของตัวเอง การสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง และที่สำคัญคือ จะได้ไม่ต้องมีเวลาเหลือเยอะๆ เพราะมีเวลาเหลือเยอะๆ คุณอาจที่จะรู้สึกแบบ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวฉันเพ้ออีก เพ้ออะไร เพ้อในเรื่องราวของ อนาคต อยากรู้ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ อนาคตฉันจะเป็นยังไงต่อไป นับจากเนี้ย จะมี หน้าที่การงานเป็นยังไง การเงิน สุขภาพ รวมแม้กระทั่งความรักอะ ความรักจะได้เจอความรักที่สดใสกับเขาบ้างไหม ทำไมถึงถามแบบนั้นน่ะ เพราะที่ผ่านมาอาจจะเจอแต่ความรักที่เป็น toxic ไอ้ความรักที่มัน ไม่ได้เรียกร้องอะ แต่ได้มาเสมอเลย คือไปเจอคนมีเจ้าของบ้าง คนที่มาแล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้กับชีวิต มาทำไมก่อน ไม่เคยได้ร้องขอเลย แล้วบางครั้งก็แอบโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลด้วย อีฉันไม่เคยขอเลยนะ กับผมไม่เคยขอแบบเนี้ย ทำไมถึงได้จัดมาจังเลย ไอ้ที่ขอทำไมไม่มา มันเป็นเพราะอะไร ไม่เข้าใจ แค่นึกท้อแท้ในใจแค่นั้นเอง แต่ท้ออย่างไรซะ ก็ยังพยายามอยู่นั่นแหละ ที่จะทำให้ชีวิตตัวเองอ่ะดีขึ้นให้ได้ จะไม่หยุดอยู่ในจุดที่คิดเยอะคิดมาก เพราะว่าคุณ คิดว่าพลังงานมันตกอ่ะ ถ้าคิดแบบนั้นอ่ะ ชีวิตยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นจะดูตรงข้างหน้านี้เลยว่าตอนนี้ในชีวิตเหลืออะไรที่ดีๆบ้าง <laughs> ที่สามารถที่จะมาเป็นกำลังใจให้กับตัวเองได้นะ คุณเป็นคนที่ มองการไกลเยอะ ทำอะไรในรูปแบบที่ไม่ได้มองแค่ปี2ปี หลายปีเลยแหละ แล้วก็คิดไว้ว่า ถ้ามันไม่มีใครจริงๆเนี่ย อาจจะต้อง ทำอะไรเพื่อความมั่นคงเยอะๆแล้ว เพราะอะไรอ่ะ ก็มันไม่มีใครไง แล้วถึงเวลาที่ทำงานไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ย แล้วใครจะดูแล เราก็ต้องดูแลตัวเราเอง อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่เชื่อได้ว่าตัวคุณน่ะ น่าจะมีบางอย่างอ่ะ ที่มาสะกิดบอกหรือสะกิดเตือนในใจเนี่ย ไพ่ The World ไพ่ The World เนี่ยดูให้ดีๆนะ คือหมายถึงว่า รับรู้พลังงานบางอย่าง เหมือนกับยิ้มรับอะในใจอะ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นหรอก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่ดีๆเมื่อไหร่ เหตุการณ์ดีๆของคุณก็คือ มีคนเข้ามา เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เป็นคนรัก เฝ้ารอ รอแบบรักตัวเองเยอะมาก ทำตัวเองให้ดี ในทุกๆวัน นับไปเลย ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีชีวิตมีอะไรดีขึ้นบ้าง คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบ record หรือ เขียน memory อะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะ ปีนี้ฉันอาจจะมีเงินเก็บแล้วเท่านี้ ปีหน้าฉันจะเก็บเท่าไหร่ ฉันจะวางแผนทำอะไรต่อ เพราะว่ามีเป้าหมายในชีวิตไง บางคนอาจจะอยากมีครอบครัว อยากมีลูก เพราะว่าด้วยอะไรอะ วัยอะอาจจะล่วงเลยมาเยอะ หรือกลัวว่าถ้ามีลูกช้าเนี่ย มันจะส่งผลเสีย ต่อสุขภาพแล้วก็ตัวเด็กด้วยหรือเปล่า แต่ที่สำคัญคือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยยังหาไม่เจอเลย นะคะ แล้วก็ถามตัวเอง อยู่ในจิตน่ะว่าอนาคตของเราน่ะ ถ้าเราไม่มีลูกเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงอะ เสียใจมากขนาดไหนไหม ก็พยายามหาเหตุผลมา support ตัวเอง แล้วก็คิดได้ว่า บางครั้งสูตรพวกนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่สูตรตายตัวก็ได้ เพราะว่า จริงๆแล้วข้อดีของการประสบความสำเร็จในชีวิตก็มีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการที่ธุรกิจไปได้ การเงินมั่นคงเสถียร ดูแลคนในบ้าน สุขภาพตัวเองดี อันตรงเนี้ย มันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของคุณแหละนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูว่า judgment น่ะ การรอคอยของคุณน่ะ คนที่เขาจะส่งมาให้เนี่ย คุณได้เจอแล้วหรือยัง รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง The Magician เป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้ รูปหล่อ หน้าตาดี ภูมิฐาน มีความเพียบพร้อมแล้ว พร้อมในทุกๆอย่างแล้วนะคะ แต่อาจจะขาด คนรู้ใจ นี่ไง เพราะเขานั่งอยู่คนเดียว เป็นคนที่ใช้ความคิดเก่ง อาจจะเป็นชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกก็ได้ เขาน่าที่จะยังไม่มีใครนะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนโสดหรือคนม่ายก็ได้ ผิวสองสีค่อนไปทางสีน้ำผึ้งน้ำผึ้ง มีเครา ผิวเข้มก็ได้ หนวดก็มี อาจจะไว้หนวดนะคะ ในยามที่เวลาแบบสบายๆชิวๆอะนะ แต่ถ้าเวลาทำงานเขาก็คงต้องโกนให้มันเป็นไปตามระบบระเบียบแหละ ผมก็ตัดเป็นแบบ smart smart อ่ะ คือไม่ได้ยาวรกรุงรัง มีเครา บางคนมีเครา มีสักหรือ tattoo ข้างใดข้างหนึ่งแหละของแขน ชอบใส่รองเท้าผ้าใบสีดำ กางเกงยีน จะพับขาหรือไม่พับขาก็ได้ มีกล้องชอบถ่ายรูปด้วย ชอบเดินทาง ชอบในเรื่องราวของการ memory ข้อความดีๆ บันทึกภาพดีๆ ชอบแคมปิ้ง แล้วก็ชอบเดินทาง เป็นแบบว่าไม่ได้ตะเตรียมอะไรมากมาย การเดินทางอะ backpack อย่างนั้นก็ได้นะคะ ในชีวิตของเขาอะมีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนแหละ แต่เพื่อนของเขาอะคุณภาพ แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนคุณภาพด้วย คุณภาพแบบไหนอะ เพราะความคิดของเขาอะมันคิดออกมาแล้วมันเป็นเงินเป็นทอง มันเป็นโอกาส มันเป็นความคิดของผู้ที่อย่างรู้แล้วอะ นี่ไง เพราะมันมีนี่แสง ความคิดของเขาบางครั้งมันเกิดขึ้นจากตัวเตือนภายใน ที่บ่งบอกให้เขาได้รู้ว่าคิดแบบนี้น่าจะถูก คิดแบบนั้นน่ะน่าจะผิด หวงหัวใจตัวเองมากๆ หวงความเป็นโสดมากๆ ก็เคยประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงานมา แต่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตความรัก ก็เลยต้องเก็บใจ ก็เหมือนกับคุณแหละ ตอนนี้อยู่ในจุดที่มันมั่นคงเยอะแล้วแหละ แต่เหงาไม่มีใคร ถ้ากะเหงากะเหงาตัวใหญ่ๆอ่ะมาเจอกัน ในวันที่ดีที่ใช่ที่เหมาะที่ควร คุณเจอกันแล้วหรือยังอ่ะ ขอดูหน่อย ยัง The Hangman บอกว่ายังไม่เจอ หรือบางคนอาจเจอกันแล้วแต่ยังไม่ได้ skinship กันก็ได้ หรือยังไม่ได้พูดคุยกันอย่างเป็นทางการ ก็ต้องขอบอกแบบนั้นนะคะ จะบอกไม่เคยเจอเลยแบบเนี้ย บางคนก็อาจจะได้นะ แต่ในเนี้ยมันจะมีบางคนที่ได้เจอกันแล้ว แต่ยังอยู่ในช่วงที่นั่นจริงๆด้วย ยังรู้จักกันไม่มากพอ แต่พลังงานน่ะมันเชื่อมโยงกัน พอสมควร เชื่อมโยงกันแบบไหนอ่ะ ถ้าได้เจอกันน่ะ หรือได้สานสัมพันธ์กันน่ะ มันจะเชื่อมโยงได้เร็วมากกว่าปกติ จนเกิดอาการความรู้สึกเป็นแบบคุ้นชิน ทำไมถึงได้รู้สึกได้ไวขนาดนั้น ก็ไพ่ Devil เกิดขึ้น ไพ่ Devil มันเป็นความรู้สึกภายในอะที่มันพูดยาก ถ้าเขามีพลังงานเป็นคู่กันมาก่อนหรืออะไรแบบเนี้ย หรือเป็นคนที่สำคัญศีลเสมอกันที่จะต้องมาเชื่อมโยงอะจะรับรู้ได้ ตัวคุณอะผ่านเรื่องราวความผิดหวังมา เยอะเยอะจนกระทั่งว่า ตอนเนี้ย สามารถอยู่ได้ แบบไม่มีใครก็ได้ แต่จริงๆแล้วในใจอะระหว่างเดินทางในตลอดชีวิตที่ผ่านมา มันเหงานะ ถึงแม้ไม่มีใครอยู่ได้จริง แต่ในใจจริงๆอะ ก็อยากที่จะมีใครนั่นแหละ แต่มันไม่เคยประสบความสำเร็จเลยไง มีกี่หนกี่ครั้งก็ไม่เคยทำอะไรผิดพลาด มีความรักในแต่ละครั้งก็ทนุถนอมหัวใจ ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาเป็นอย่างดี เพราะคิดว่าความรักเป็นสิ่งสำคัญคุณน่ะให้ค่ากับเรื่องความรักแล้วก็หัวใจค่อนข้างมาก แต่ไปเจอความรักที่เป็น toxic มาโดยตลอด คนที่ใช่ของคุณคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักความมั่นคง รักบ้าน รักครอบครัว รักแม่ เพราะฉะนั้นน่ะบ่งบอกได้เลยว่า การที่เขาจะมีใครนั้นน่ะ มันจะต้องผ่านเรื่องราวของครอบครัว แล้วก็ แม่เขาด้วยเป็นสำคัญ แล้วที่สำคัญนั้นก็คือว่าเขาเนี่ยนะ อาจจะใช้ชีวิตเป็นแบบไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย เรียบๆ เขามีเงิน แต่เขา เป็นคนที่ติดดินน่ะ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะ แต่พยายามจะลดความยุ่งยากในชีวิต เอาแต่ปัจจัยที่สำคัญสำคัญเท่านั้นน่ะ เพราะเขาเป็น The Hermit The Hermit ก็คือ เขาจะทดสอบความลำบากให้กับตัวเอง ว่าจะอยู่ได้ไหม ว่าจะทำได้ไหม ความสบายไม่ต้องพูดถึงอ่ะ มันเป็นพื้นฐานของเขา ที่เขาได้รับอยู่แล้ว เหมือนกับเขาจะฝึกตัวเองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย กับความลำบากนั้นๆน่ะ ซึ่งตัวคุณน่ะ คุณมี การฝันหรืออะไรบางอย่างก่อนหน้าที่จะเจอเขาอะ หรือในจิตน่ะ มันแป๊บขึ้นมา ตัวเตือนอะไรของคุณน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติอะนะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องเดจาวูอะไรก็ได้ ขึ้นมาว่า มีคนรอเราอยู่อ่ะ คนที่ใช่คนคนนั้นน่ะ แต่นึกไม่ออกว่าจะได้เจอเมื่อไหร่ แล้วบางครั้งก็แอบคิดด้วย หรือว่าเราจินตนาการขึ้นมาเอง มันเป็นเพียงแค่ฝั่งเราหรือเปล่าที่พยายามที่จะคิดว่ามีใคร ดูสิใช่ไหม ไม่ใช่พยายามคิด ไม่ใช่เป็นจินตนาการ แต่มันจะเกิดขึ้นจริงในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะ ในเวลาที่ควร เนี่ย แล้วตอนเนี้ยคุณก็ เริ่มอยู่ได้แล้ว แบบไม่มีใครอ่ะ มีความสุข แต่มันยังสุขไม่สุด แล้วเขาคนนี้เขาก็ยังไม่มีใครเห็นไหมมันเป็นภาพเชื่อมโยงกันน่ะ เขาก็กำลังตามหาหัวใจเขาอยู่ ส่วนคุณก็มองว่า ถ้าหัวใจฉันจะมาคนที่ใช่จะมา คราวนี้ฉันจะไม่ทำอะไรละ เพราะกลัวว่ามันจะซ้ำซากกับครั้งที่ผ่านๆมา กี่หนกี่ครั้งก็เจอแต่รักซ้อน ไปซ้อนเขาบ้างโดยไม่ได้รู้ตัวบางครั้ง เจอคนที่ใช่ คนอื่นก็มาซ้อนทับโดยคนที่เราชอบเนี่ยไปดึงเข้ามา ก็โดยสรุปยังไม่เคยได้เป็นตัวจริงของใครเลยสักครั้งเดียว ส่วนตัวเขาเนี่ยนะ เขาน่าจะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอะ สิ่งที่เขามองไปในอนาคตก็คือ ถ้าเจอความรักที่ดีอะไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดมาก ก็เขาพร้อมแล้วไง การเงินก็เยอะ หน้าที่การงานก็ดี ชีวิตมันไม่มีอะไรที่จะต้องขวนขวาย ไม่ได้มีอุปสรรค ไม่ได้มีปมปัญหาเลย เพียงแต่รอคนที่ใช่ ตอนนี้เขาก็อยู่เป็น9ถ้วย 9ถ้วยก็มีเสน่ห์ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ แต่เป็นพ่อม่ายที่คุณภาพ พ่อม่ายที่ไม่ใช่ไร้สาระที่ใครเข้ามาก็เปิดโอกาส ใครเข้ามาก็พร้อมที่จะหลอกล่อ <laughs> พร้อมที่จะให้อยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ ก็เป็น เหมือนกับคุณน่ะ 9เหรียญที่มีคุณภาพ อยู่แบบรอสิ่งที่ดีๆ ให้เข้ามาด้วยกฎของแรงดึงดูด หรือในเรื่องราวของศีลเสมอกันเนี่ย มันจะเป็นภาพแบบเนี้ย แล้ว เขาอ่ะเป็นคนใหม่ เพราะมันขึ้นไพ่เดอะสตาร์ เป็นคนใหม่ไม่ใช่คนเก่าที่เป็นแบบวนลูป วนแล้ววนเล่าจนขุ่น แล้วก็วนมาใหม่ ไม่ใช่ละ ใหม่ อันนี้ใหม่เลย แล้วก็จะเป็นคนที่มาพร้อมกับความรักดีๆอ่ะ ความรักที่สวยหรูและมีคุณค่ามากๆ สวยหรูคือ ไม่ได้เป็นอะไรที่ ฟุ่มเฟือย สวยหรูในเรื่องราวของความรู้สึก เฮ้ยมันใหม่ มันดีว่ะ มันโอเคว่ะ มันไม่ toxic มันไม่ใช่อะไรที่มาแล้วเดี๋ยวก็ไป มาแล้วก็ดึงคนนี้เข้ามา มาแล้วก็ยังเคลียร์อันเก่าไม่จบ ไม่ใช่อ่ะ ใหม่ก็คือใหม่ ใจก็ใหม่ ใจดวงเดิมทิ้งไปหมดแล้ว เคลียร์พลังงานได้หมดแล้ว คุณจะได้เจอแหละนะคะ เหมือนกับคุณจะได้อ่านหนังสือเล่มใหม่ เล่มใหม่เลย ในวันที่คุณน่ะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี กว่าคุณจะเดินมาได้ถึงจุดๆเนี้ย ก็ใช้เวลานาน แต่คุณเห็นไหม การเดินไปข้างหน้าของคุณเนี่ย มันไม่ได้เหงา มันมีพระอาทิตย์รออยู่ข้างหน้า ความสดใสกำลังจะเกิดขึ้น เขาคนนี้เขาจะเป็นนักพูดก็ได้ นักจิตวิทยา หรือเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ คนที่เป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะ ทำงานอยู่ในตำแหน่งที่ดีแหละ มีคนเคารพนับถือเขามาก หน้าตาดีเหมือนกับคุณอ่ะ เป็นที่หมายปองของคนเยอะ <laughs> แต่เขาก็มีมิตรภาพที่ดีให้ได้นะ หมายถึงน่ะ ถ้าคนมาชอบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่ได้ชอบน่ะ เขาก็พูดคุยได้ แต่อารมณ์ความรู้สึกอ่ะ มันจะไม่ได้อินไปในเรื่องราวของความรักอ่ะ ซึ่งคนที่คุยด้วยจะรู้ว่า อันนี้แหละ คือความสุภาพ ไม่ใช่การพูดเพื่อ ให้อีกฝ่ายหนึ่งคาดหวัง หรือพูดเพื่อให้เขาไปคิดต่อยอดอะไรอ่ะ ไม่มี จะสุภาพ ไม่ได้พูดเพื่อ ให้ความหวังใคร เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ผิดไม่ดี เขาจะไม่ทำ เป็นคนที่ง่ายๆอ่ะ คุยรู้เรื่องทุกอย่าง ไม่มีกั๊ก ไม่มีจะต้องมีเงื่อนงำ ทำตัวเองให้ยุ่งยาก ในความที่มันเรียบง่ายก็ดีอยู่แล้ว เขาคิดแบบนั้น เพราะในชีวิตของเขามันมีเรื่องราวที่เขาจะต้องคิดจะต้องทำอ่ะ ค่อนข้างมาก เขาไม่อยากเสียเวลากับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่อง เช่นเดียวกับคุณอ่ะ ในช่วงเวลาเนี้ย คุณมองถึงหลักของความเป็นไปได้ ถ้าความรักไหนมันเป็นไปได้ และในอนาคตน่ะ ถ้ามาเทียบกันในเรื่องหน้าที่การงานแล้วอะ ถ้าความรักมันมีแล้วมันแย่ คุณพร้อมที่จะอยู่ในที่ของตัวคุณแบบไม่มีใครแบบนั้นน่ะ แต่ถ้ามันมีแล้วดีอ่ะ คนคนเนี้ย ที่จะเข้ามาเนี่ย จะเข้ามาส่งเสริมคุณนะ <coughs> ไม่ใช่เข้ามาเพื่อดึงของคุณออกไปนะ เข้ามาเติมอ่ะ คือคุณมีอยู่แล้ว เขาก็มาเติมให้ แล้วก็เยอะขึ้น เยอะขึ้น จนทำให้ชีวิตของคุณอ่ะ รู้สึกปลอดภัยที่จะรัก รู้สึกว่ามันมีคุณค่านะ กับทุกอย่างที่รอคอย แล้วก็เริ่มเข้าใจแล้ว อ๋อ ไอ้ความรักเฮงซวยต่างๆที่ผ่านมา ที่มันไม่ดีอ่ะ ที่มันจะต้องจบออก มันเป็นเพราะอย่างนั้นเอง มันเป็นเพราะว่ามันยังไม่ได้เจอคนที่เหมาะ คนที่ใช่ คนที่ใช่เข้ามาก็คือใช่เลยอ่ะ แล้วมันก็ดี ดีแบบไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังขา ไม่ต้องรู้สึกสงสัย ระแวงเคลือบแคลง เขามีคนเก่าอยู่หรือเปล่า แล้วเขาจะกลับไปหาคนเก่าเมื่อไหร่ แล้วเขาจะอยู่กับเรานานแค่ไหนอะ คำถามพวกนี้จะไม่มี จะไม่ได้เกิดขึ้น เซนส์ของคุณน่ะมันจะแรงมาก ตอนเวลาเจอกับเขาอะ เพราะมันจะเชื่อมโยงกันได้ คุณจะรู้แหละ คนคนนี้คือคนที่ใช่ เพราะคนที่ไม่ใช่เนี่ย คุณจะ ไม่ได้นึกภาพเอาไว้ คุณจะเมินหน้าหนี แล้วสิ่งที่จะเข้ามาก็คือจะเป็นในรูปแบบที่คุณอาจจะเป็นคนชอบเขียน Master List เอาไว้อะมีอะไรบ้าง ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้เขียนก็เขียนซะนะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอในช่วงจังหวะ Temperance น่ะ ช่วงจังหวะที่ดีๆนี้แล้วนะคะ นับจากนี้ไปอีก บางคนก็เร็วนะ 14 วัน 14 วีค หรืออีก 14 ของทุกๆเดือนก็ได้ วันที่ 14 หรือคนที่เกิดวันที่ 14 เนี้ยก็ได้นะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณน่ะ ลองดูนะคะ เอาเป็นว่า Temperance น่ะ มันดีแล้วกัน มันเป็นไพ่ของอนาคตอะนะ ไม่อยากให้ไปอินกับในเรื่องเวลาให้มันมาก เดี๋ยวใจเรามันจะจดจ่อเกินไป ได้รับรู้แล้วก็วางไว้ตรงนั้นน่ะ แล้วไปทำหน้าที่ของตัวเอง เขาจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่น อยู่ไกลกันจากคุณน่ะ บางคนก็ไม่ได้ไกลมาก เพราะอะไร ภาพมอเตอร์ไซค์ไง มอเตอร์ไซค์ก็คือใกล้ๆไม่กี่กิโลนี่แหละ หรืออาจจะต่างแค่ตำบล อำเภอ นะ ต่างท้องถิ่นก็ได้ บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายที่ผ่านการจบมาเรียบร้อย หรือคุณเป็นแม่ม่ายที่จบมาเรียบร้อยแล้ว มันจะไม่มีเรื่องราวของความอึดอัดในความสัมพันธ์ ไม่ต้องแอบคบ ไม่ต้องแอบคุย ได้คุยกันโจ้งๆแบบนั้นเลย เพราะมันเป็นการเริ่มต้นของชีวิตในเฟสที่ดี แล้วก็ดีมากๆ เพราะอะไร เรื่องราวของการจบอ่ะ มันจบมาเรียบร้อย จบนี่ไง จบเสร็จไปสู่หนทางที่สว่างก็คือการเริ่มต้นเป็น The Fool น้ำเก่าทิ้งไปน้ำใหม่มาพร้อมกับนี่ The Chariot คนที่ใช่ของคุณอ่ะ เขาจะเป็นคนที่เสริมอีกนิดนึง นุ่มนวล อ่อนโยน น่ารัก เก่ง เวลางานก็คือเต็มที่ เวลาความรักก็เต็มที่ ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ เต็มที่ในช่วงแรกๆ หลังๆก็ปล่อยละเลย จะไม่เป็นแบบนั้นน่ะ เพราะเขาได้รับรู้มาแล้วไง ว่าการถูกละเลยอ่ะ มันเป็นความทรมาน ที่แสนสาหัส เพราะเขาเคยโดนมาแล้ว จากความรักครั้งเก่าของเขา เขารู้กระจ่าง เขาตระหนักได้ ว่าทุกคนน่ะ ต้องการความรักที่ดี แม้กระทั่งตัวเขาเองอ่ะ ก็ต้องการ ใครๆก็ต้องการ และเขาก็คาดหวังด้วยว่าเขาจะต้องได้ คนคนนี้ The Magician แล้วก็ไพ่พระ ไม่ใช่คนธรรมดา เป็นคนที่อย่างรู้อะไรได้เยอะล่วงหน้าในบางครั้งด้วย จิตใจดี วางตัวดี ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ตอนนี้คุณอาจจะกำลังงงๆอยู่ จะได้เจอเหรอ จะมีจริงเหรอ แล้วถ้ามาจริง มันจะดีแบบนี้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ แต่อ่านตามหน้าไพ่ และไพ่ก็บอกว่าตอนนี้มีอะไรก็ไปทำก่อน ปล่อยให้ตรงเนี้ยเป็นหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล แล้วก็เรื่องของไพ่ จะสื่อสารอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ คิดคำถามอะไรไว้ก็ได้ในใจสัก3ข้อจะเปิดเฉลยรอนะ ข้อแรกไม่รู้ว่าจะถามว่าอะไร ไพ่จะบอกว่า be assertive เป็นสิ่งที่ดีๆอ่ะ สิ่งที่คุณได้ร้องขอไว้อ่ะ ข้อ2ถามว่าอะไรไม่รู้ จะตอบว่า there's something better ทุกอย่างจะดีขึ้น ข้อที่3 let's go ไปต่อไปได้ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะ วันนี้ก็จบละนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless อ่ะ เห็นไพ่นางฟ้าลืมไปเลย ขอแถมสักหน่อย ไพ่นางฟ้าไปดูซิคนที่ใช่ของคุณอ่ะมีพลังงานอย่างไรกับคุณ นี่ไง release your ex ให้ลืมเรื่องเก่าๆไปซะ อย่าได้จดจำนะคะ Worth waiting for มันคุ้มค่าแก่การรอคอยอยู่แล้ว สุดท้ายท้ายสุดจะได้ใช้เวลาร่วมกันมีความแตกต่างกัน มันจะมีสัญญาณเนี่ยบอกว่าคุณได้เจอคู่ของคุณละ คนที่ใช่จะเข้ามาแบบไม่ได้ช้ามากรวดเร็วนะคะ รวดเร็วก็คือไม่นานอะแต่ไม่ใช่รวดเร็วปูดปาดขนาดนั้น อาจจะมาจากการเดินทางก็ได้ หรือจากสื่อโซเชียล หรือการที่คุณได้ดีลกับเขาอยู่ในเวลานี้ก็ได้ แต่เพียงยังไม่ได้สนิทกันมากก็ได้ บางคนก็เจอแล้วนะ ในเนี้ยก็มีบ่งบอกแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย